เอา Kindee Meechai ผลิตภัณฑ์ Kindee Meechai เนี่ยเนาะค่ะลงในหนองสาเฮาสาเฮาที่เฮาเลี้ยงปลาค่ะปลาสิบ่เป็นแผลน้ำจะใส น้ำจะสะอาดบ่มีกลิ่นนะคะปลาก็อ้วนท้วนสมบูรณ์แข็งแรง สวัสดีค่ะชื่อแม่ดอกฟ้ามีทองแสนค่ะบ้านทอนใหญ่ตำบลปะขาวอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ ประมาณ6 โตค่ะตอนนี้ สายพันธุ์พื้นบ้านก็เลยเปลี่ยนมาซื้อตัวนี้ซื้อแม่สีดำนี่ค่ะเป็นแม่แบงกัดค่ะ เพราะว่า งัวอันพื้นบ้านเฮามันตัวน้อยขายก็ราคาน้อยงัวตัวนี้มันก็ตัวใหญ่ก็เลย คิดว่าสิได้เงินหลายกว่ากันเพราะว่าเป็นสายเนื้อเนาะ ก็บ่ต่างกันค่ะพอๆกัน ก็เฮาก็ใส่หญ้าใส่เฟืองธรรมดาเฮาใส่ฟางธรรมดาบ้านเฮานี่ล่ะค่ะอยู่นี่ก็ใส่ของ Kindee Meechai ก็มีพวกห้ำพวกหยังมาซอยแหน่ เริ่มหูจัก Kindee Meechai เริ่มแรกก็คืองัวเป็น lumpy skin เป็น lumpy skin ก็เลยแม่ก็เลยหาว่าเอ๊ะสิเอาหยังมารักษาซอยเพราะว่าช่วงนั้นบ่มีวัคซีนบัดนี้เนี่ยก็เลย อันเห็นเพิ่นว่าผลิตภัณฑ์ Kindee Meechai นี่อาจจะซอยได้จังซี่นะก็เลยซื้อมาลองเบิ่ง ก็มาให้งัวตัวนั้นล่ะค่ะกิน อุ้ยนอนเลยค่ะนอนฟุกไปเลยคิดว่าสิบ่คืน ก็เอามา อันนี้สเปรย์โตเพิ่นนะนับตามตัวเพื่อเป็นแผลเนาะ ก็เลย ก็เอามาให้กินน้ำ หลังจากนั้นก็หมอฉีดยาแน่อิหยังแน่ก็รู้สึกว่าเราดีขึ้น ประมาณ 3-4 มื้อ 3-4 มื้อนี่คือยาหมอพร้อมนะหมอมาฉีดยาให้นำเธอก็ลุกได้ลุกได้ก็เริ่มกินได้ กินได้ก็ให้พยายามให้ต้นกินอันอาหารเสริมซอยเพิ่นว่ามันจะซอยให้กินเก่งหั่นนะเป็นห้ำกับ Kindee Meechai เอาผสมกันให้กินแล้วก็เอาใส่น้ำให้กินทุกโตเลยค่ะ เพื่อเพิ่นก็บอกว่ามันสิป้องกันโรคได้น้ำดีท็อกลำไส้อิหยังประมาณนี้ ก็ง่วงก็ถ่ายบ่เหลว อาการถ่ายก็ดีขึ้น บัดบ่มีกลิ่นหายใจออกก็บ่มีกลิ่นหั่นนะค่ะสีง่วงก็เริ่มเปลี่ยนอาการก็ดีขึ้นดีขึ้นแม่ก็เลยใส่มาเรื่อยๆ เข้าปีที่2ค่ะปีที่2บัดนี้ แม่ตัวนั้นสิผอมมากเลยค่ะสีดำนี่จะผอมมากเลยเพื่อมาใส่ตัวนี้รวมก็เลย อ้วนขึ้นจนคน <laughs> ทวงว่างัวหรือควาย <laughs> เพราะมันจะตัวใหญ่นะค่ะงัวหรือควายกันแน่ แม่เพิ่งเก็บแม่พันธุ์ตอนบ่ทันได้ขายค่ะ ต้องการเก็บแม่บอกไว้ซะก่อน เธอคลอดลูกมาก็อยากเก็บเป็นแม่พันธุ์ซะก่อนนะ เพราะว่าเฮาบ่ทันได้พอแม่พันธุ์เฮานะ เพราะว่าเฮาบ่มีเงินไปซื้อแม่พันธุ์ว่าหั่นเถาะ ก็เลยผสมมาแล้วก็เก็บเป็นแม่บอกไว้ก่อน บ่มีกลิ่นเลย บาดนี้อันที่เปลี่ยนแปลงแบบเห็นได้ชัดเลยคือแมลงวันบ่มี บาดที่นี่อันนำ โทษเด้อค่ะ ขี้งัวเฮานี่เฮาขุดแม่นบ่ ขุดเวลาเฮาเอาขี้งัวออก เฮาจะต้องเห็นมีหนอนมีหยังอยู่ไส้อยู่ในขี้งัว แต่ว่าปรากฏว่าปีนี้บ่มี บ่เห็นหนอนเลย กดมาเพราะว่าแมลงวันบ่ได้มาไข่ บาดนี้ก็คือว่าแมลงวันบ่ได้มาตอมงัวเฮา มันก็สุขภาพดีขึ้น มันก็ได้นอนได้พักผ่อนเนาะ มันบ่มีหยังมารบกวนมัน ลูกงัวนี่ก็ให้กินไปนำกันเลยกับแม่งัวนะคะ จะแข็งแรง แข็งแรงมากเลยค่ะ ออกมาประมาณ 30 นาที ลุกขึ้นแล้ว ลุกขึ้นมากินนมหั้นนะ ปกติงัวคอกข้างๆ กันนี่เพิ่นได้ยินแต่เพิ่นว่าได้ซอยให้ลูกมันลุกขึ้นมากินนม แล้วก็อัน 3 มื้อ 4 มื้อลูกจั่งลุกได้จั่งซี้นะ แต่ว่างัวแม่นี่อยู่ในคอก 30 นาที มีแม่หนึ่ง 30 นาทีเธอลุกขึ้นมาเลย แล้วก็มากินนมได้เองเลย รู้สึกว่ามันแข็งแรง แตกต่างกว่าคอกอื่นหลายนะ นมดี งัวอ้วน ลูกงัวอ้วนค่ะ ค่ะ กะอันซาวงัวเฮาเนาะค่ะ เปิดใจเด้อค่ะ ไอ้ผลิตภัณฑ์ Kindee Meechai นี่ ดีอีหลีค่ะ ใช้มากับโตเอง ประสบมากับโตเอง รู้สึกว่าเพิ่นดีค่ะ ดีก็แนะนำกันต่อ ขอให้ชาวงัวเฮาทุกคนเปิดใจเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ